Love at Sundown ก่อนจะรับชมการแสดง เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอให้ทุกท่านยืนไว้อาลัยเป็นเวลา1 นาทีค่ะ เชิญนั่งค่ะ และรับชมการแสดงณบัดนี้ค่ะ
แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลับเหลี่ยมเมฆาทอแสงเรืองอารามช่างงามตา ในนภาสลับจับอัมพร แดดร้อนร้อนเมื่อทินกรจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้ทินกรแดดร้อนร้อน หากทินกรจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม แดดร้อนร้อนหมู่มวลพมรบินลอยล่องตามลม คลอเคล้าพฤกษชาติชื่นเชยชม ชมสมตามอารมณ์ล่องเลยไป ลิวลมโชยกลิ่นพันไม้โปรยโรยร่วงห่วงอาลัย ยามสายันพลันพรากจากดวงใจ คอยแสงทองวันใหม่กลับคืนมา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนชื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญ ยา เหมือนดังนภาไร้ทินกรโอยามเย็น จวบยามนี้เป็นเวลาสุดอาวรณ์ยามไร้ความสว่างห่างทินกร ยามรักจำจะจรจากกัน ไป
กราบภาพข้างฟ้าแล้วน้ำตา ก็ไหลหลั่ง เหมือนตกอยู่ในภวังค์ เมื่อได้ฟังทางการแจ้งข่าว องค์พระพันปี ราชินีแม่ไทยของเรา หัวใจของลูกต้องเศร้า เงียบเหงาไปทั้งแดนดิน กลางดึกสงัด เสียงพัดลมพิวแววผ่าน ในป่าดงดอนประสานเสียงสนั่นดังไว้อาลัย ไม่เหลือแม่แล้วดวงแก้วของชนชาวไทย ขอน้อมถวายอาลัยสุดหัวใจ แม่ไทยของลูก
My little soda pop. You're all I can think of. Every drop I drink up. You're my soda pop, my little soda pop. Cool me down, you're so hot. Pull me up, I won't stop. You're my soda pop, my little soda pop.
จบแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอ้โห สวยงามมากนะครับคุณต่ายครับ เดี๋ยวถ่ายภาพก่อนนะครับ
สวยมากเลยค่ะ